สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม นี่ครับผม หลังจากแม่น้ำซี่บกเนาะครับบ่บ่หันได้ขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่น้อง วันนี้หลังจากน้ำซี่บกลุงเขียวก็เลยพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งโอ้ยพี่น้อง เรื่องพี่น้องเพิ่นมาหาปลาหาหยังพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่ลงมาพี่พี่น้องมาเบิ่งได้นี่ หลังจากน้ำบกตอนน้ำขึ้นเพิ่นก็บ่พันมาหาครับผมนี่เพราะน้ำบกแล้ว โอ้หาขึ้นมาดังไฟขึ้นเฮ็ดกินอยู่กับนี่เลยพี่น้อง โอ้อันนี้เทิงแหเทิงสะดุ้งครับผมนี่ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสิ
จ้า
โอ้สิควายปลาบอกคุณแม่นี่
บ่ค่ะคั่วซื่อๆปลาขาวเท่าใด
โอ้เฮาคั่วไว้
แม่นค่ะ
เฮาเฮาหาขึ้นมาเสียเฮาเลยคั่วไว้เนาะครับเนาะ
จ้าปลากล้วยขายแล้วเลยขายยังแต่ปลานี่
โอ้หมูขายเฮาก็ขายไปนำ
จ้าเพิ่นมารับไปนำ
โอ้ โอ้อันนี้เฮามานํกันหมดเลยบ่ครับหมู่หลายๆคนนี่
จ้าหมูสะดุ้งก็ตั้งหาก
โอ้นี่ครับกำลังเอาขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้เบิ่งครับเบิ่งนี่ โอ้นั่นปลายังครับถือกอยู่นั่น โอ้เอาขอมาเบิ่งไกลๆแน่นหัวหน้าโอ้ นี่ครับผม โอ้นี่เป็นปลาหากล้วยพี่น้องโอ้ เขาขายจากไหนอัน ลุงเนี่ย โลหนึ่งร้อยสามสิบบาท โอ้เรื่องนี้พี่น้อง อันนั้นแต่ละบาทบ่ครับนี่ โอ้เป็นปลาหากล้วยเปิ้ได้บาทละบักนั่นได้พี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง นี่เฮาเฮ็ดเอาง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่ โอ้เพิ่นสิมานำจังซี่เนาะ นี่พี่น้อง โอ้ทางเพิ่นก็ยกขึ้นแล้วครับผมเพิ่น นี่ครับ โอ้หมู่นี่สิเป็นโอ้หมู่นี่สิเป็นปลาขาวปลาหยังเนาะ โอ้โอ้เทละข้าวเทละซ้ำนี่สิยกข้าวเดียวติดครับนี่ โอ้ โอ้มือหนึงมันสิบ่ได้บักหลายบ่เตียน โอ้ท่านเหมือดท่านเหมือดโอ้เรื่องเทลงอีกลงอีก โอ้ยปลาหากล้วยพี่น้อง เบิ่งนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเขารอมาเบิ่งทางพี่ก่อนครับผมเนี่ย นี่ครับผม โอ้มาทางนี้มีเขาเป็นสะดุ้งตัวนี้มันมีสุดปลาเนาะเป็นปลาแง่ง
นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ
ปลาแง่งปลาหมูทอกปลานั่นปลาทุ่งปลาสอยมีเมื่อสุดปลาครับตัวนี้ โอ้ว่าตัวนั้นสิเอาอยู่ฟังตัวนั้นสิมีแต่ปลาเป็นปลาหากล้วยหลายเนาะ
เออ
อืมนี่ครับผม มามาพี่น้องติดตามเบื้องทางนี้ลุงเขียวสิพายเบื้องทางพี่พี่น้องนี่ นี่แหละวิธีหากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหากินง่ายๆครับผม มาเป็นกลุ่มกันเลยพี่น้อง คุณน่ะผู้สิไปพายเรือตึกแหกับไปแล้วพี่น้องคุณบ้านนี่ ไปแล้วเบิ้งในน้ำไหลบักแห้งพี่น้องเบิ้งแน่ โอ้ เบิ้งน้ำในพี่น้องไหลคักไหลแหน่เรื่องแน่ ไหลแห้งพี่น้องไหลแห้ง ก็ติดตามครับผม ว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ กลับไปเบิ้งทางพี่ก่อนพี่น้อง โอ้อันนี้มานำกันเนาะคุณป้าเนาะ นี่ครับผม มานำกันผู้หนึ่งปลดผู้หนึ่งขันปลดตัวนี้แล้วเอาตัวนี้ลงไปผู้นั้นเอาตัวขึ้นมาปลดมาครับ โทษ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  โอ้ตะมันพี่น้องตะมัน เบิ่งไง เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยพี่น้องปลาหากกล้วยขันเขาเอาไปเขาไปขายขายโลตัวไหนครับนี่ โอ้โลหนึ่งบ่ โอ้โลหนึ่งมันก็บ่หน่อยเนาะ <laughs> ปลามันตัวหน่อย นี่ครับผม นี่พี่น้องนี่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 หาเบิ้งครับผมเนี่ยโอ้ตะมันพี่น้อง โอ้ ทางพุ่นมานั่งแจบอับมับแต่น้อเนาะระวังปีงเด้อ พี่ว่าเป็นนางแซ่เลยมันคือสิคักแต่สนี่ โอ้
จ้าไม่ได้นั่งขี้ตมจ้าปลามันก่อนปลายิ่งจุ่มเมื่อกี้
โอ้โอ้คืออยู่คืออยู่ เออแล้วว่ามันเข่าหมุนอีชูมิชีเด้อ โอ้นี่ครับผม
เราระวังดูค่ะนั่งทางสีจ้าทางสี
ครับผมครับผม
โตแล้วจ้า ตัวจักบานพวกเขาจ้าพวกเขาแอดดิพิจิ
<laughs> โอ้เขามาจั่งสิกะกันดีดีเนาะหาอยู่หากินน้ำมันยาก็ขึ้นไปกินเนาะ
จ้า หาพ่อไปเลี้ยงลูกลูกเลี้ยงผัวน้อยจ้า
เอามีผัวน้อย
แม่นค่ะ
ห่วย ผัวใหญ่ไปอยู่ไสน้อเนาะ
ผัวใหญ่ตายแล้วจ้า
กินปลาทูว่ะ
คนกินปลาหักกล้วยตาย
<laughs> เอาผัวใหญ่กินปลากล้วยตายพี่น้อง
จ้าเว่าเล่นมามวนนะจ้าเด้อ
ครับผม
ปลากล้วยติดแถวแล้วผัวเราตาย เมียปลากล้วยปลากล้วยมันตาย
<laughs> นี่ครับผม โอ้ หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมนี่ ผู้ เอาลงก็เอาลงกันขึ้นไม้หลายเฮาเอาขึ้นมาปวดซอยกันพี่น้อง นี่ครับ โอ้ตอนนั้นก็พี่ที่เนาะกั้นน้ำเนาะเป็นบ่
พูดแล้วทั้งเทิงคนนั่ง
เรื่องนี้ครับพุ่นอ่ะกั้นน้ำอยู่หม่องคุณลุงเพิ่นนั่งหุ่นพี่น้อง นี่ครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้ลุงเขียววิถีสามได้อพี่น้องเด้อ ว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง กลับมานี่รอบที่สามแล้วก็ยังปลดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องนี่ เออ ถือคักถือแน่ เนี่ยคันมันที่ร้ายก็ถือซุบมันซุบหัวเร็วออกยากเนาะ นี่ครับผม เขาคือบอกเป็นผามุงเขียวคือของผู้เล่าอยู่หันว่าเล่าผามุงเขียวเล่าคือจะเอาขึ้น
มันอันเหมือนจะจ้ะ
ฮะ
มัน อันนี้ไม่เป็นอันนี้ ลูก
เต้
จ้อ
อ๋อ
ขนาดคนถึงก็เลยเจ้า
ครับผม โอ้ยบางทางกับพุ่นก็คือกันพี่น้องพุ่นน่ะคน เบิ่งทางนั้นเนี่ยพี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ยโอ้น้ำไหลแห้งครับพี่น้องเลย ไปไปพี่น้องไปไปเบิ่งทางพี่อีก ติดตามมาเบิ่งทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งน้ำกัน นี่ครับผม ทางนี้ก็หลายป่าคือเก่าแหละพี่น้องก็ว่าเบิ่ง ผู้คั่วกับคั่วเนาะคุณป่าเนาะ โอ้ผู้คั่วกับคั่วไปน้ำเป็นปลาขาวหน่อย ขันเมียมากกับมีเทิงหมักม่วงมีเทิงหมักขามมีเทิงหมักกอก ไปทะยุถ้ากินพี่น้องเบิ่งแน่
นี่คือแนวละ
มีเมียขึ้นมา
เอาไปเมีย
ครับผม
น่าซื้อผีผุนละ
ครับผมโอ้มีครบยางเลยเห็นป่ะครับ
ปวดยางเลย
นี่เอาขึ้นมาอีกว่าพี่น้องนี่ โอ้ดังในพี่น้องแต่ละบาทบนป้า ระบาดละซ้ำนี่มันก็บ่หน่อยแล้ว ทางปุ่นของกระเจ้ามันว่าเป็นคือของเจ้าของของกระเจ้าเป็นซุปตาบาดนี่ เออนั่นน่ะคุ้มผู้เปิดกับปวดขึ้นห้วยมาอุบาทแต่สันนี่ นี่ครับผม ไปเบิ้งน้ำกันครับผม ก็ติดตาม เบิ้งน้ำก็ไหลแห้งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์
แรงแข็งมากไหม
กด subscribe ลุงเขียววิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ้ง หาเรื่องในพี่น้องเบิ้งไกลๆพี่น้องโอ้ยเรื่องไหน เบิ้งไหนปลาห้ากล้วย ปลาหมูทอดก็มีแต่ปลาหมูทอดสิบ่หลายเนาะ ครับเป็นสีหลายเป็นปลาหากล้วย ท่านพ่อข้าวนี่นี่แค่บ่ถึงหานาทีที่พี่น้องยกขึ้นมาเนี่ย เบิ่งไง ยกขึ้นมาได้ก็ได้บาทนั้นบ่พลาดจักบาทเลย โอ้ตะมันพี่น้องมันตะมัน เอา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  มันหมานเด้อคุณลุงเด้อ ครับผมเบิ่งในทางผมเอาขึ้นมาคอยเก็บไปพี่น้อง อ๋อตามกับผม ลุงเขียวสิพาขึ้นไปเบิ่งขังเทิงมันพี่น้องเบิ่งไง ขึ้นไปเบิ่งขังเทิงพุ่นน่ะบันได ขึ้นไปบักสูงพี่น้อง <coughs> ขึ้นไปเบิ่งขังเทิงครับไปเบิ่งขังเทิง นี่ครับผม ขึ้นมาทางนี้ผู้คนก็หลายอยู่พี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม มาเบิ่งทางนี้ เบิ่งในพี่น้อง หลังจากผมคิดว่าตอนนั้นน้ำมัน น้ำมันอ่า ขึ้นเต็มบัดนี้น้ำบกกะเบิ่งพี่น้องเฮามาหาอยู่หากินพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้น้ำไหลแห้งครับผมเนี่ย เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาน้ำไหลแห้งครับ
ไหลแห้งก็
เบิ่งแน่ครับผมเอ้ยใส่แนวใด เฮ้
นี่ในปลากันซอยน้องเขาเขาเคยเขามาสีเบ็ด
โอ้ อ๋อเออเอาเอาเอา เอาเบิ่งทางนี้มันได้ปลาอย่างน้อนั่งปวดอยู่
ปลาไปเพิ่งไปยังคนเขา
อืม แม่งเบิ่งในพี่น้องผู้ปวดกับปวดเอาขึ้นตั้งแต่เทียตินี่
เออคุณแต่ละเทียเด้
ปาดเบิ่งในพี่น้อง
เห็นเลยล่ะพี่น้อง
เบิ่งในปลาหากล้วยปา
<laughs>
ดเป็นตะมันแท้
เก็บมาเก็บมาเปิ้นเก็บขึ้นมาให้แม่นั่นน่ะ
เอ
ปลากระซิวเอาอีก
อ
เก็บมาแม่ค้าเขาเอาอยู่
เป็นตะมันเนาะ
ปลาซิวใหญ่ปานนี้แหม่ไปจังสิว่าเอาปลาซิวเอา
ปาดปาดปาดเบิ่งในพี่น้องการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาแล้วแต่วิธีไผเสร็จ
แมน
มาแบบใดภูมิปัญญาเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
แมนจ้าแมนโอ้ยหน้ากระน้ำท่วมเด้อค่ะ
อืม ครับผม
ไปหากินนะเถิดซ้ำนี่ละไล่ได้ไล่ดีก็ได้
อืม เออเอาเขาขายเออเขาขายจังไหนครับนี่
ใส่ลูกสิเลี้ยนใส่หลานสิ
โลร้อยห้าสิบจ้า
โลหนึ่งบ่ครับ
เลี้ยน จ้า
จ้าโลละร้อยห้าสิบ
อุ้ยอันตัวนั้นซะพี่ธรรมสดกินเข้าปากถึงมันยังกัน
สิมา
แต่พี่ทำว่ากูจ้า
สดเหล้านี่แล้ว
โอ้กูจังเสีย
จ้าอี
โอ
จ้า
สันกับบ่ท่าน้เพิ่น
ครับผมครับผมเอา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 
ใส่แต่มือมันกับปักมือเฮา
นี่ครับ อืมการวิธีหาอยู่หากินของคนอีสานเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า
จ้า
เขาก็หากินง่ายๆ
แต่ว่าขอกินในในทาในเคียนเพิ่นนี่ล่ะ
ครับผมครับผม
ขอตักในถอนเพื่อได้ให้ค่าหลานเรียนในถอนว่าซั่นดอก
ครับผมครับผมก็คือว่าเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
จ้า
เขาก็คือว่าหาการหาอยู่หากิน
แม่น
นี่แหละผู้เรียนหนังสือผู้ผ่านทุกครับ
นี่แล้ว
ครับผมโอ้ยเรียนหนังสือกะ รอปานนี้กับผู้สาวบักหลายตัวเนี่ยเออ เป็นผู้ตักให้ซ้ำตัวเนี่ย
จ้า
อ่า
รอซื่อๆกันบ่
หาขอกินน้ำเพลินนี่แหละค่ะ
รอซื่อๆกันบ่การกระทำเขาก็บ่ฮักเด้อ
แม่นบ่
จ้า
<laughs>
เอาไปปลาเดี๋ยวนี้
เอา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  นี่ครับผมกลับมาเบิ่งทางนี้ครับผมมาเบิ่งการเบิ่งทางนี้เบิ่งวิธีเอาขึ้นเบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม มองวิธีเพิ่นเอาลงเนาะ
พี่น้องที่ไหนเนาะถ่ายวิดีโอ
<laughs> เบิ่งนะครับ นี่การห่อเสียวลงครับผม
นี่ตาสู้นี่ตาสู้ก็สิแก้เพชรมาพวกกระสู้ไอ้ขี้นี่ว่างั้นนะนี่
ครับผมครับผม เกี่ยวกับวิธีการเอาลงเนาะ นี่ครับผม นี่ครับผู้อยู่ข้างล่างโอ้เขามีวันเอาป้อนผีลงไปมีผู้อยู่ข้างล่างก็ย้อนขึ้นมาให้กันทั้งสี่เนาะ <laughs> ครับผม
เอาไอ้ขี้ขายไปบ้างเนี่ย ตาไอ้ขี้รู้ไปยังว่าสั่นขายแต่
นี่ครับ อันนี้ก็มีทั้งปลาสอย ปลาเขาก็แยกกันออกมาพี่น้อง นี่ครับผม
ไอ้ขี้นี่บ่ไปยังว่าสั่นทุกกระเพ็ดว่าสั่น
<laughs> ครับผมกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเขียววิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อว่าลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหาหยัง เฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งหาหยังให้พี่น้องชม ก็สำหรับคลิปนี้ลุงเขียววิถีอีสานก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับผม ตามครับติดตาม